โอเคนะผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็มีรหัสเน็ตฟรีนะครับของ TrueMove นะครับตัวใหม่ล่าสุดมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะครับได้ไปลองสมัครลองใช้งานกันดูนะครับ ก่อนที่ไปทำนะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ฝากเพื่อนเลื่อนไปกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับขอคนละหนึ่งไลค์นะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องผมแล้วก็ฝากเพื่อนเลื่อนไปกดให้ด้วยนะครับ ก่อนที่ไปทำนะตัวนี้ไม่ควรมีเงินในซิมเด็ดขาดเลยเนาะสำหรับใครที่มีเงินในซิมนะครับมีโปรเน็ตก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับตัวนี้ไม่ควรสมัครตามเลยเนาะถ้าเกิดเข้าใจนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยนะครับ
ก็จะเป็นดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าห้าสี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตสองจิกนะครับใช้งานได้สามสิบวันเนาะเป็นเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับตัวนี้ก็ลองไปสมัครกันดูได้เนาะใครที่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปเนาะก็จะเป็นดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามหกสี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ต เอ่อสิบจิกนะครับใช้งานได้สามสิบวันเนาะตัวนี้ค่อนข้างที่จะเร็วแล้วก็แรงเลยนะครับสำหรับใครที่จะนำไปเล่นเกมเนี่ยตัวนี้ผมก็แนะนำเลยเนาะก็จะเป็นดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามหกสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสี่สี่สี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตสองจิกนะครับใช้งานได้สามสิบวันเนาะตอนนี้ก็ลองไปสมัครกันดูได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะได้เน็ตฟรีนะครับไปใช้งานเนาะ สำหรับใครนะครับที่อยากให้ผมนะครับสมัครให้ดูเนาะตัวนี้ผมก็เคยทำคลิปไว้แล้วเนาะสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูนะครับก็กดเข้าไปที่ช่องของผมนะครับแล้วก็ไปเลื่อนดูคลิปที่ผมเคยสอนในสองการสมัครแล้วก็ใช้งานเน็ตได้นะครับผมก็เคยทำคลิปไว้ให้แล้วเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะบอกว่าเฮ้ยทำไมผมไม่สมัครให้ดูนะครับตัวนี้ผมก็ใช้งานในสอนเน็ตฟรีอยู่นะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามห้าสี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้นะครับแจกทุกคลิปเลยเนาะตัวนี้ก็จะสามารถที่จะสมัครซ้ำได้เนาะเป็นดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามห้านะครับตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตสองจิกนะครับใช้งานได้สามสิบวันเนาะตัวนี้ก็เป็นเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดเลยนะครับตัวนี้ก็สำหรับใครที่ใช้ตัวนี้อยู่นะครับแล้วหากมันหมดเนี่ยเราสามารถที่จะสมัครซ้ำได้เนาะสำหรับใครที่ ดูอยู่นะครับก็ลองไปสมัครดูเนาะโอเคนะครับตัวต่อไปก็จะเป็นดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจัน เจ็ดแปดศูนย์สี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตหนึ่งจิกนะครับใช้งานได้เจ็ดวันเนาะเป็นเน็ตรายสัปดาห์นะครับตัวนี้ก็ลองมาสมัครดูเนาะ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นดอกจันเก้าสามห้าดอกจัน เก้าแปดสี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตสองจิกนะครับใช้งานได้สามสิบวันเหมือนกันเนาะก็เน็ตส่วนมากที่มาแจกในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตสามสิบวันเนาะ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับดอกจันสองดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตหนึ่งจิกนะครับใช้งานได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะเป็นเน็ตไม่อั้นเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ลองมาสมัครดูนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับดอกจันศูนย์เก้ เจ็ดห้าสี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตไม่อั้นนะครับไม่ลดสปีดเนาะจำนวนใช้งานนะครับอยู่ที่หนึ่งวันเนาะที่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับตัวนี้ก็ลองไปสมัครดูเนาะ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นดอกจันเก้าสามห้าดอกจัน สามเจ็ดสี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตห้าจิกนะครับใช้งานได้สามสิบวันเนาะตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่เนาะแล้วก็อัปเดตในปีนี้นะครับสำหรับใครที่บอกว่าผมเคยแจกแล้วเนาะตัวนี้ก็เคยแจกแล้วก็จริงนะครับแต่ว่าตอนนี้เขาอัปเดตใหม่เนาะในสองโปรโมชั่นนะครับตัวนี้ก็ลองไปสมัครกันดูได้นะครับก็จะเป็นดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามเจ็ดสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวสุดท้ายนะก็จะเป็นดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์นะครับดอกจันสามห้าหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตหนึ่งจิกนะครับใช้งานได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงคือหนึ่งวันเนาะ แล้วก็วันนี้นะครับสำหรับใครที่สมัครไปแล้วเนาะอยากจะ ยกเลิกในสองแพ็กเกจเน็ตนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะกดดอกจันหนึ่งเก้าศูนย์สี่เหลี่ยมเนาะแล้วก็กดโทรออกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการยกเลิกในสองแพ็กเกจเน็ตนะครับทั้งหมดเลยเนาะที่เรามีเนาะสำหรับใครที่ สมัครไปตามที่ผมบอกแล้วนะครับอยากจะยกเลิกเนี่ยตัวนี้ก็สามารถที่จะกดยกเลิกได้นะก็คือดอกจันหนึ่งเก้าศูนย์สี่เหลี่ยมเนาะ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่สมัครไปแล้วเนาะภาษาในเครื่องอาจจะเปลี่ยนเนาะหรือว่าสมัครไปภาษาอาจจะเปลี่ยนแล้วตัวนี้ก็สามารถที่จะกดให้กลับมาเป็นภาษาไทยได้ก็คือดอกเอ่อไม่ใช่ดอกจันเนาะก็จะเป็นเก้าสามศูนย์สี่นะครับแล้วก็กดโทรไปที่เบอร์ใดเบอร์หนึ่งที่เราจะทำการเปลี่ยนภาษาเนาะ แล้วก็จากนั้นก็กดโทรนะครับฟังเขาพูดจนจบเนาะกดหนึ่งนะครับ แล้วก็กดหนึ่งเนาะตัวนี้นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเนาะตัวนี้สำหรับใครที่ภาษาเปลี่ยนเนาะ สำหรับใครที่ภาษาเปลี่ยนตัวนี้ก็ทำเนาะสำหรับใครที่ภาษาไม่เปลี่ยนเนี่ยตัวนี้ก็ไม่ต้องทำนะครับ เพราะงั้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาอัปเดตในสองโปรเน็ตฟรีแค่นี้เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดในคลิปหน้าก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอบคุณมากที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ครับ